Five, four, three, two, one.
ผมนายทศพลบัญญมาศ
และดิฉันนางสาวรัตนากรทัพสมบัติ วันนี้จะพานำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนศรีแก้วพิทยาค่ะ
แต่พร้อมแล้วไปกันเลย
โรงเรียนศรีแก้วพิทยาตั้งอยู่บนเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่ ห้า บ้านศรีโพแก้ว ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ
กระทรวงการศึกษาธิการได้รับตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยนายเดชชัยดวงแสงเป็นผู้เป็นครูใหญ่คนแรกของของโรงเรียนศรีแก้วพิทยา
ทำความจำโรงเรียน มีคุณธรรม น้อมนำวิชา พัฒนาสุขภาพ
โรงเรียนของเรามีกิจกรรมต่างๆ เช่น กีฬาสี วันวิทยาศาสตร์ และวันไหว้ครู และยังมีกิจกรรมค่ายพี่สู่น้องเสร็จแล้วใช่ไหม
กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน นักเรียนทำการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ภาษาไทย ชีวะ และคณิตศาสตร์ นักเรียนทุกคนพักรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนรับประทานอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย และต่อแถวนั่งซื้ออาหาร กิจกรรมยามว่างเวลาพักเที่ยง นักเรียนจับกลุ่มคุยกัน และเล่นเกม โครงการเศรษฐกิจพอเพียง
และโรงเรียนของเรายังมีรถรับส่งอีกด้วย